สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 25 นะครับผม สำหรับวันที่ 25 นะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 2 วิ่งรูด 1 กับ 6 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 163228 สำหรับ 16 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 32 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 228 เป็นชุด 3 ตัวบน สำหรับแนวทางนะครับผม 1661 ทางสปป.ลาวจะเอา 16 เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผม แล้วก็ 32 แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม มาเฉพาะเด่น 2 แล้วก็ 28 ชุด 3 ตัวบน สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผมก็ได้เฮเต็มๆนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่ 25 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 27 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี 1 9 8 2 3 4 แอดมินจะให้อยู่ที่ 1 วิ่งรูด 3 และก็ 8 สำหรับ 1 1 2 1 4 1 5 1 7 และก็ 19 สำหรับ3นะครับผม3มี34 35 36 37แล้วก็39สำหรับ8นะครับผม82 83 84 85 86เป็น81นะครับผมขอโทษนะครับผม81นะครับผม สำหรับสายเบิ้ลตามตัวนะครับผม11 33แล้วก็88สำหรับ3ตัวนะครับผมเป็น942ชุดวินนะครับผม จับวินได้นะครับผม012 201 915 937 986 234 และก็ 831 813 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม 14 15 แล้วก็ 17 สำหรับ 3 มี 34 35 37 สำหรับ 8 นะครับผมมี 83 84 แล้วก็ 86 สายเบิ้ล 1188 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 942 201 915 986 แล้วก็ 813 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ